ครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Kung Fu House อีกเช่นเคยนะครับ จากที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ทำการ อัปเกรดตัวละครกับปราณล็อกโซ่ไปแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาทำการอัปเกรดตัวละครอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นการเขาเรียกว่าอะไรจุติ นะหรือว่าจุดไฟนะครับ สำหรับตัวละครที่มีรูปไฟอยู่ที่บนหัวทางด้านขวาของตัวละครนะครับ ที่มีรูปไฟเหล่านี้นี่คือจุดไฟหรือจุติมาแล้วเรียบร้อยนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาทำการจุดไฟให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าการ ทำการจุติตัวละครเนี่ยทำยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เลือกมาตัวหนึ่งฮะ ครับสำหรับการจุดไฟนะครับก็จะทำให้มีลูกไฟนะครับอยู่บนหัวของตัวละครนะครับ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะฮะ อย่างเนี่ยปู้จิงยวินเนี่ยฮะมีลูกไฟอยู่นะครับคือเราทำการจุติหรือจุดไฟมาแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับการอัปเกรดตัวละครเนี่ย ทำได้หลายแบบนะครับ ก็เริ่มกันตั้งแต่ที่ยุทธภัณฑ์นะครับ เรื่องอาวุธนะฮะต่างๆนะครับ ที่จะมาเพิ่มความ แข็งแกร่งให้กับตัวละครนะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของวาสนานะครับ ที่จะทำการอัปเกรดตัวละครเพิ่มได้นะครับ นี่ครับก็จะมีคุณสมบัติต่างๆเข้ามานะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งของตัวละครนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นชีพจรนะครับ การจี้จุดนะฮะเป็นการเปิดลมปราณชีพจรอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีแบ่งไปตามสีนะครับ สีเขียวนะฮะก็จะคือเป็น ชีพจรหรือปราณขั้นแรกๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ แล้วขั้นสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงครับ ซึ่งเป็นขั้นที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ก็จะเพิ่มคุณสมบัติให้กับตัวละครเนี่ยมากที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการบำเพ็ญนะครับ ไม่ใช่บำเพ็ญประโยชน์นะครับ เป็นการบำเพ็ญตบะนะเหมือนจอมยุทธอะไรพวกนี้นะครับ เป็นการฝึกนะครับตนเองนะครับ เพื่อที่แบบว่ามีจิตใจเข้มแข็งขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะต้องมาทำการฝึกกับ ปรมาจารย์นะครับ ในด้านยุทธภพนะฮะซึ่งก็จะมี ให้เลือกนะครับว่าจะฝึกกับใครนะฮะ สุดท้ายนะครับก็จะมาอยู่กันที่การจุดไฟนะครับ หรือการจุตินั่นเองนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายนะฮะ ซึ่งเราจะสามารถทำการ จุดไฟได้เนี่ย สามสี่ขั้นด้วยกันนะฮะ ขั้นแรกนะครับก็จะมี การเพิ่มคุณสมบัตินะครับ มีบอกหมดครับว่า เพิ่มอะไรบ้างนะครับ ซึ่งขั้นที่หนึ่งเนี่ยรอบที่หนึ่งเนี่ยจะมีสูงสุดอยู่ ยี่สิบ ขั้นนะครับนะ แล้วก็จะมีคุณสมบัติทั้งหมดให้อีกทีนะฮะ เป็นโบนัสนะครับ ถ้าผ่านในขั้นที่หนึ่งแล้วนะครับ ไปขั้นที่สองครับ ก็จะมีเหมือนเดิมครับ เป็นคุณสมบัติต่างๆนะครับ บวกเพิ่มเข้ามานะครับ จนถึงอีก ยี่สิบ ขั้นนะครับ นี่ก็จะได้คุณสมบัติเพิ่มเข้ามาอีกขั้นหนึ่ง และขั้นที่สามนี่แหละครับ คือจะเป็นขั้นที่เราสามารถทำการจุดไฟได้นะครับ หรือทำการจุตินะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการจุดไฟสำเร็จนะครับ ค่าวาสนาของเราก็จะเปลี่ยนไปอีกด้วยนะครับ เรียกว่าโหดขึ้นทันตาเห็นเลยทีเดียว ก็หลังจากที่เราทำการจุดไฟสำเร็จนะครับ ก็จะมี เป็นขั้นสุดท้ายนะครับ เป็นคุณสมบัติบอกว่า เรา มีคุณสมบัติมีความแข็งแกร่งในด้านไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ มีบอกให้หมดเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการจุดไฟให้ดูกันนะครับ ว่าทำยังไงและเป็นยังไงบ้างนะครับ เราเลือกตัวละครมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับทำการจุดไฟสำหรับไอเทมนะครับข้างล่างนะครับ ก็จะมี อยู่มากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่ง อยากให้สังเกตที่หลอดก้าวหน้าของตัวละครนะครับ ที่อยู่ข้างใต้ของตัวละครนะครับ ก็คือไอเทมเหล่านี้นะครับจะเพิ่มความก้าวหน้าของการจุติให้กับเรานะครับ ซึ่ง ยิ่งไอเทมระดับสูงนะครับ ก็จะเพิ่มค่าความก้าวหน้าของเราให้ได้หลายระดับหลายชิ้นหลายแต้มนั่นเองนะครับ นี่ตอนนี้นะครับเราทำการ อัดไปแล้วฮะ หนึ่งขั้นครับ ครับสำหรับการอัปเกรดนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมี ยังเรียกว่าไงขี้เกียจนะครับ มานั่งจิ้มจึ๊ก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 เรื่อยๆนะครับ ก็ทำการกดค้างได้นะฮะ มันก็จะเพิ่มรวดเดียวครับปรื๊ดนะฮะ หรือว่าถ้าขี้เกียจกดค้างไว้นานๆนะครับ ก็ทำการกดค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็แบบเลื่อนนิ้วขึ้นนะครับ ระบบของเกมก็จะทำการเพิ่ม อัตราการบำเพ็ญเนี่ยให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งเมื่อยนิ้วกันนะฮะ ครับนี่ก็ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาขั้น สิบสอง สิบสาม นะครับ ใครอยากไวนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ากดค้างนะครับ แล้วก็เลื่อนนิ้วขึ้นนิดหนึ่งนะฮะ ระบบก็จะทำการเพิ่มความก้าวหน้าการบำเพ็ญเนี่ยให้กับเรานะฮะ ครับ แล้วตอนนี้นะครับเรามาถึงกันขั้นที่ สิบเก้า นะครับ อย่างที่เราบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่ามีถึง ยี่สิบ ขั้น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอมันเต็มขั้นที่ ยี่สิบ เนี่ยจะเป็นยังไงฮะ ก็สำหรับการอัปเกรดขึ้นไปเป็นขั้นที่สองครับ ตอนนี้เรามาเต็มที่ ยี่สิบ ขั้นแล้วนะครับ หลอดข้างล่างเราเนี่ยเต็มแล้วนะครับ เราจะทำการเลื่อนขั้นไปอีกทีเป็นระดับที่สองเนี่ย เราต้องใช้ไอเทมเข้ามาอัปเกรดด้วยนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเป็นไอเทมเลือดไก่นะครับ แต่ว่าถ้าเนื้อไก่ก็เอามาทำเป็นไก่ทอดนะ กับเหนียวปิ้งนะครับ อ่า เหนียวไก่ เหนียวไก่ตอนนี้อร่อยมากนะฮะ กำลังฮิตนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเลื่อนขั้นกันเลยครับ เรามีเลือดไก่อยู่ นี่ฮะ ขึ้นมาแล้วครับ เป็นระดับที่สองแล้วนะครับ เราก็จะทำการอัปเกรดกันไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ อ่ะครับ เวลาเราทำการบำเพ็ญขึ้นมาเลื่อนขั้นแต่ละขั้นนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติบอกนะครับว่าเราได้ค่า status อะไรมาบ้างนะครับ เราเก่งอะไรขึ้นในด้านไหนบ้างนะครับ สำหรับขั้นที่สองนี้นะครับ เราก็จะต้องทำการบำเพ็ญเข้าไปอีกนะครับ จนผ่านขั้นที่ ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้มาถึงขั้นที่สิบแล้วนะครับ ครึ่งทางแล้วฮะ ครับสำหรับไอเทมที่เราเอามาทำการอัปเกรดนะครับ เพิ่มค่าบำเพ็ญกับเราเนี่ย เราสามารถหาได้จากด่านต่างๆนะครับ ไปลง dungeon ลงอะไรไปนะครับ หรือว่าอันนี้แนะนำเทคนิคเลยนะครับ ไปหาที่ด่านฟงหวินฮะ รับรองว่าได้กันมาอย่างจุใจอย่างแน่นอน ครับตอนนี้เราบำเพ็ญตบะนะฮะ มาถึงขั้นที่สิบเก้าแล้วครับ แม่หนทางช่างยากเย็นนะครับ เดินทางไกลหมื่นลี้นะครับ เริ่มที่ก้าวแรกครับ นี่ แล้วเดี๋ยวพอถึงขั้นที่ยี่สิบนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงขั้นที่ยี่สิบแล้วครับ ก็เหลืออีกนิดเดียวฮะ เราก็จะได้จุดไฟหรือจุติกันแล้วครับ ครับตอนนี้เรามาถึงขั้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าสำเร็จขั้นนี้นะครับ ก็จะได้ลูกศิษย์คนใหม่นะครับ กับค่าศักยภาพที่เพิ่มขึ้นนะครับ ใกล้แล้วฮะ มาครับ ในที่สุดนะครับ เราก็บำเพ็ญจนมาถึงขั้นสูงสุดนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่าปุ่มที่กดให้อัปเกรดเนี่ย เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นคำว่าจุติเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องใช้ไอเทมอีกนะครับ ก็คือตราประทับชวนหนีหยกนะฮะ นะครับ ก็ทำการอัปเกรดไปนะครับ เป็นการจุติครับ จัดไปฮะ นี่ครับ ก็จะมีประโยคคำถามมาถามเราก่อนนะครับ ว่ายืนยันไหมนะครับ ว่าจะทำการจุติ ครับ ก็กดยืนยันเข้าไปฮะ นี่เกิดใหม่แล้วฮะ เราจุติสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็สังเกตที่ตัวละครนะครับ ก็จะมีลูกไฟ เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นการจุดไฟอย่างที่บอกนั่นเองนะฮะ ครับสำหรับการจุตินะครับ ก็จะทำให้ค่าวาสนาของเราเนี่ยครับ เปลี่ยนไปนะครับ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ ว่า เพราะเราลงทุนกันมาขนาดนี้นะครับ ตัวละครของเราก็จะเก่งขึ้นนะฮะ สังเกตได้หลักๆนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ค่าวาสนาที่เปลี่ยนไปนี่เองนะครับ เท่จริงๆนะฮะ ตอนนี้มีลูกไฟเข้ามาแล้วนะครับ ตัวละครของเรานะครับ นี่ครับ ค่าคุณสมบัติ status ต่างๆนะครับ ถูกอัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับ ทุกตัวนะครับที่เราทำการจุดไฟเอาไว้นะฮะ ครับสำหรับตัวละครแต่ละตัวนะครับ ที่เราทำการจุดไฟหรือจุติไปแล้วเนี่ย ค่าวาสนาที่ได้มานะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ตามแต่ละตัวละครนะครับ ซึ่ง คุณสมบัติของวาสนาเนี่ยก็ อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ หลังจากระหว่างก่อนจุติและหลังจุตินะครับ นี่ครับแต่ละตัวนะครับมีความแตกต่างกันนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนนะครับ ก็ หยิบตัวละครนั้นนะครับ มาทำการจุติกันได้นะครับ เอาที่ชอบเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับกับการจุติจุดไฟนะครับสำหรับเกม Kung Fu House นะครับ ก็หมดลงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากได้เทคนิคดีๆนะครับ ก็ Subscribe ช่อง Online Station ไว้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ